ไม่ใช่ ไม่มี อันนี้ถ่ายวิดีโอ หมูมาขอกินด้วย โอ้โห จะออกไปข้างนอกแล้ว หมูออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห
ตี้อย่าเพิ่งตีร้องแบบนี้ร้องขึ้นมาอุ้ยเขาว่าลูกสาวมาใหม่ สวยนี่เขาคุย เอาให้ตัวใหญ่ได้ค่ะ
เอ๊ะ ขอไป เอาไปให้หน่อย เอาไปให้หน่อย โอ้โห โอเค โอ้ย กระชาก กระชาก
นี่แน่ตัวอื่นบ้างสิลูก
ไหน แพะร้องยังไง
แพะร้อง ใกล้ๆ ใกล้ๆ
นี่ตัวอะไร
ฮิปโปแคระ เหมือนหนูเลยนะ